ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเปรียบเทียบนะครับระหว่างก่อนเปลี่ยนหัวเทียนนะครับแล้วก็หลังเปลี่ยนหัวเทียนนะครับของรถยนต์ Toyota Corona เครื่อง 3 SFE นะครับมันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็อาการที่ผมเคยทำคลิปแก้ไขในก่อนหน้านี้มันจะได้ผลหรือไม่ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ นี่อันนี้คืออาการเดินเบานะครับ ของเครื่องยนต์ ยังไม่ได้เปลี่ยนหัวเทียนนะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงเครื่องไหม อันนี้คือปิดแอร์นะครับลองเปิดแอร์ดู เครื่องมันก็จะเร่งขึ้นมานะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปขับกันดูนะครับ จะเป็นยังไงบ้างเนาะไปขับกันลองดู นี่ไงมันจะยึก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 แบบนี้ นะฮะ ถ้าเราเร่ง เครื่องขึ้นมานิดนึงก็จะหายนะครับ แต่ถ้าอยู่ในรอบเดินเบานะครับมันก็จะเป็นนะอย่างตอนนี้จะแซงนะครับนี่มันจะ ยึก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  แบบน่ารำคาญนิดนึงนะครับแต่พอเกิน 2,000 รอบขึ้นไปมันก็ ไม่มีอาการนะครับ นี่อย่างตอนนี้ก็ 1,500 รอบนะครับเนี่ยมันจะยึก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 อย่างนี้นะฮะ อันนี้อยู่ที่เกียร์5นะครับ ความเร็ว60นะฮะ หายนะฮะไม่มีอาการนะครับมันจะเป็นเฉพาะช่วงที่ ความเร็วต่ำนะครับล็อกเครื่องต่ำนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรากลับรถก่อนนะฮะ ชุบ นี่พอกลับรถแล้วนะครับ ถ้าสังเกตดูรอบปลายมันจะชื่อ <laughs> ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ทำการเปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็คือหัวเทียนที่ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ จะต้องซื้อหัวเทียนในรุ่นที่มันตรงกับของเดิมเขานะครับตัวนี้ก็คือ K20R U11 นะครับเหตุผลที่ต้องซื้อให้ตรงเพราะว่าตัวเกลียวตัวนี้นะครับ มันจะ มีสั้นกับมียาวนะฮะ เนี่ย ขนาดเกลียวนะครับจะแตกต่างกันนะของแต่ละรุ่นที่ ไล่ดูอย่างนี้นะฮะของแจ๊สของ อาเวนซ่าของอะไรก็จะแตกต่างกันออกไปครับความสั้นความสูงความยาวนะครับ ก็จะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องซื้อ ตัวที่มันตรงรุ่นของแต่ละรุ่นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาทำวิธีการเปลี่ยนกันเลย นี่นะฮะก็คือสภาพของเดิมติดรถนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะเป็นของใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะให้ดูนะฮะ นี่เปรียบเทียบกันเลยนะครับ ของเก่ากับของใหม่นะฮะนี่ ต้องเป็นรุ่นเดียวกันนะครับต้องเป็น K20RU11 นะครับหรือว่าถ้ารถใครเป็นรุ่นอื่นก็ต้องซื้อของใหม่ที่เป็นรหัสตัวนี้ตัวเดียวกันกับตัวของเดิมนะครับ มาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ว้าว ทำไมมัน นิ่งจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบขี่กันครับ มาลุ้นกันนะครับ เกียร์หนึ่งออกตัว เอา ยึกยึกอยู่บ้างเกียร์สองล่ะ เอาพอไปได้ฮะ 3มีสะดุดนิดหน่อยฮะเกียร์สี่ เกียร์ห้าเรารู้แล้วนะครับว่ารอบสูงมันจะไม่สะดุดเนาะแต่ลองรอบที่มันต่ำกว่า 1,500 รอบดูนะครับ ยังสะดุดอยู่ไหม อันนี้อยู่ที่เกียร์5เกียร์สูงสุดนะครับ ก็ปกติแล้วนะครับ ไม่สะดุดไม่อะไรแล้วนะฮะ ถ้าอาการ เครื่องสะดุดเกิดจากหัวเทียนนะครับถ้าเราเปลี่ยนหัวเทียนมันจะหายนะฮะ แต่ถ้ามันไม่ได้เกิดจากอาการนี้ถ้าเราเปลี่ยนหัวเทียนมันก็ไม่หายนะ ต้องขอบอกไว้ก่อนเนาะ ลุ้นเหมือนกันนะครับว่า หัวเทียนที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็โอเคใช้ได้นะครับขับ60ไม่มีปัญหาลองวิ่งความเร็วต่ำดูซินะฮะ จากก่อนเปลี่ยนนะครับมันจะมีปัญหาที่รอบเดินเบาเนาะแล้วก็ที่ขับความเร็วต่ำๆนะครับแล้วก็รอบต่ำๆเนาะ ก็ ราบรื่นปกติดีนะครับ นี่เหยียบพุ่งเหยียบพุ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับรถแล้วก็ ลองขับเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงลองดูนะครับ เพราะว่าปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือที่ความเร็วคงที่อ่ะ ที่รอบเครื่องแบบนิ่งๆอ่ะมันจะกระตุกวุบวับวุบวับนะครับ ทีนี้เราลอง ใช้ความเร็วที่มากขึ้นบ้างนะครับ อันนี้ออกตัวเกียร์2เลยนะฮะ อ้าว ไม่มีอึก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 แล้วนะครับ นี่รอบสูงใช้ได้ปกตินะครับ <laughs> แน่นอนนะครับก่อนหน้านี้รอบสูงก็ใช้ได้ปกติอยู่แล้วนะครับ ที่มีปัญหาก็คือในรอบต่ำนะครับ โอเคนะฮะก็จากการเปลี่ยนหัวเทียนก็สรุปก็คือใช้งานได้ดีขึ้นนะครับสำหรับรถใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนหัวเทียนก็ลองดูนะฮะ ปกติผมไม่แน่ใจว่าเขาจะต้องเปลี่ยนทุกๆ 200,000 หรือเปล่า หรือ 150,000 ประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับรถที่มีหัวเทียนนะ ก็ ถ้าวิ่ง 300,000 ก็เปลี่ยน2ชุดนะครับก็ไม่ได้เปลืองอะไรหรอกนะครับชุดหนึ่งก็ถ้าเราใช้ของดีมันก็จะอยู่ประมาณ 700-800 นะครับถ้าใช้ของที่แบบพอใช้ได้หน่อยก็ถูกลงมาครึ่งหนึ่งเลยแหละนะฮะ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ทำให้ดูประมาณนี้ละกันนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นหน่อยแต่ว่าผมพยายามจะ อัดเนื้อหานะครับแล้วก็ตัด อะไรที่มันไม่จำเป็นออกไปนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจเนาะ สั้นๆกระชับนะครับเอาแต่เนื้อน้ำๆก็พอเนาะ <laughs> สำหรับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ